อันนี้แบงค์จ๋าถึงกระแสฮอร์โมนหน่อยครับตอน
อะไรมั่ง
ครับ
นี้แบบว่าไปดังไกลถึงที่จีนเลยทีเดียว
เหรอฮะเฮ้ยผม
เออแบงค์
ตื่นผมยังไม่รู้เหมือนกันฮะแต่ก็
กล้องไปมองกล้องลูกเออ
แฟนคลับชาวจีนมาคอมเมนต์ในอินสตาแกรม
อ๋อครับก็ดีใจครับเพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้คือผมค่อนข้างที่จะแบบว่า ติดเรื่องของการแบบว่าโปรโมทหนังอะไรอย่างนี้แต่ว่าก็ติดตามฮอร์โมนอยู่เพราะว่ามันเพิ่งแบบจบ EP 4ไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะก็ รู้สึกดีใจนะฮะที่แบบว่าดังไปถึงจีนที่แบบว่ามีคนรอแบบติดตามอยู่เป็นแฟนๆชาวต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยฮะครับผม
แฟนคลับมากขึ้นด้วยที่นู่น
เหรอฮะก็ครับดีใจครับผม
แบบนี้พวกเราแบบว่าจะยกแก๊งฮอร์โมนอย่างเงี้ยไปแบบขอบคุณเขาหรือมีการจัด meeting ที่นู่นเลยไหมครับ
อันนี้เดี๋ยวต้องรอแบบคุยกับทางบริษัทก่อนอะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบต้องลองคุยกันถ้าเกิดว่า จริงๆก็อยากให้มีเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมก็อยากแบบว่าไปจีนเหมือนกันจริงๆเพราะว่ายังไม่เคยไปจีนมาก่อนเลยครับ
น้องแบงค์หายเหนื่อยไหมครับเพราะว่าเราก็เป็น main หลักของซีซั่น3ด้วยอะไรเงี้ย
รู้สึกดีใจครับเพราะว่าแบบเหมือน น้องๆ gen ใหม่อะไรเงี้ยรวมถึงแบบพวกเราก็แบบว่าทุ่มเทกับฮอร์โมน3 The Final Season แล้วก็พอมันออกมาได้แบบมีคนติดตามเยอะๆหรือว่ามีคนชื่นชมทั้ง gen เก่าแล้วก็ gen ใหม่อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า เออมันก็แบบหายเหนื่อยอะไรเงี้ยฮะใช่
ส่วนตัวเราคิดว่าแฟนคลับมันเยอะขึ้นไหมครับหลังจากที่ on air ไปได้สักพักหนึ่ง
ก็เยอะนะฮะจากการที่ฉายแบบ EP แรกอะไรเงี้ยยอด follow ใน IG ผมก็แบบก็ขึ้นอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าเออไม่มีคนแบบว่าที่ติดตามผลงานเรามากขึ้นเราก็เลยอยากจะแบบพัฒนาผลงานที่มีอยู่ตอนนี้ให้แบบมันดีขึ้นเพื่อแบบพวกเขาอะไรเงี้ยฮะใช่
มันจะเข้มข้นขึ้นยังไงบ้างครับ
โหสำหรับฮอร์โมน3นะฮะผมว่าหลังจากนี้มันจะเข้มข้นขึ้นมากครับเพราะว่าตอนนี้มันการแบบว่าปูทางค่อยๆแบบไต่ระดับไปใช่ผมว่าฮอร์โมน3ใน Final Season เนี่ยไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่ๆครับ
ตั้งตัวทันไหมครับแฟนคลับให้กำลังใจตามติดงานตลอดอะไรเงี้ย
ก็มีแบบว่าบางแบบเวลาไปต่างจังหวัดนี่ก็ตกใจบ้างฮะที่แบบว่าเอ้ยเรามีคนรู้จักเยอะขนาดนี้เหรอบางทีแบบว่าเป็นรุ่นผู้ใหญ่อะไรเงี้ยเขาก็รู้จักเราเรารู้สึกว่า เฮ้ยดีใจอ่ะที่แบบว่าเขาแบบรู้จักเราอะไรเงี้ยเขาแบบติดตามผลงานเราจากภาพยนตร์จากซีรีส์อะไรเงี้ยฮะเราก็รู้สึก ภูมิใจแล้วก็ดีใจมาก
ปลื้มไหมฮะเราขึ้นมาอยู่ถึงจุดนี้ได้เร็วมาก
ๆโอ้ยปลื้มมากครับเพราะว่าไม่คิดเลยว่าเด็กคนนึงเด็กขอนแก่นคนนึงไม่คิดว่าแบบว่าจะมีโอกาสได้แบบมาอยู่จุดนี้อะไรเงี้ยครับไม่คิดว่าแบบว่าจะมาไกลได้ถึงขนาดนี้อะไรเงี้ย
เขาเรียกว่าพี่ประธานอะไรอย่างงี้ไหม
ไอ้นะ
เรียกว่าพี่ประธานไหมหรือว่า
พี่ประธาน
เป็นประธานนักเรียนอะไรเงี้ย
อ๋อใช่มีบ้างครับแบบว่าแบบเดินไปหาเพื่อนอะไรเงี้ยก็แบบแหมเพราะว่าทานนักเรียนอะไรอย่างงี้ใช่ใช่
กดดันบ้างไหมคะยิ่งสูงยิ่งหนาว
นี่นะเออ
ก็
อ๋อ
สูงจัง เกลียด
<laughs> ครับผมรู้สึกว่า ก็ไม่กดดันนะครับพอเรามันก็แบบมีบ้างที่แบบว่าเรากลัวว่าแบบว่าเวลาเราจะสร้างสรรค์ผลงานออกมาแล้วแบบว่าแฟนคลับเขาจะชอบหรือเปล่าเราจะแบบรักษามาตรฐานได้เหมือนเดิมหรือจะแบบทำให้มันดีขึ้นได้ไหมอะไรเงี้ยแต่เราก็แบบคอยที่จะพัฒนาตัวเองตลอดอะไรเงี้ยฮะแล้วก็แบบว่าเวลาเราว่างเราก็แบบมีการไปเรียนการแสดงหรือว่าเรียนร้องเพลงเรียนเต้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
อย่างที่บ้านมีเป็นห่วงไหมฮะพ่อแม่ในเรื่องการเรียนเรื่องอะไรเงี้ย
โอ้โทรมาหาทุกวันเลยฮะเขาก็แบบว่าเป็นไงบ้างเนี่ยลูกไปเรียนบ้างหรือเปล่าผมก็บอกไปครับคือเราก็แบบแบ่งเวลาอะไรอย่างนี้ใช่ก็รู้สึกว่า เหมือนพอเรามาอยู่ที่กรุงเทพคนเดียวเขาก็แบบเป็นห่วงเราใช่
พอผลงานออกมาอย่างเงี้ยยอด follow Instagram อย่างเงี้ยมันเพิ่มขึ้นกว่าเดิมไหมครับ
โหเพิ่มขึ้นมากครับแบบจนตกใจเลยอะไรเงี้ยคือแบบ
เท่าไหร่
ตอนนี้ประมาณ1,100,000อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเพิ่มขึ้นเป็นเพิ่มขึ้นเยอะไหมครับแบบ
ขึ้นล้านทะลุล้าน
ก็ประมาณ
แสนถึงไหม
ตั้งแต่แบบ on air ฮอร์โมนประมาณแบบ200,000อะไรเงี้ยครับ200,000 300,000อะไรเงี้ยใช่ก็เร็วมากเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเร็วขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยก็แบบมีแบบแอบตกใจเหมือนกันใช่
อืม คือตอนนี้ยอดไอจี
อาจจะเป็นเพราะกระแสคู่จิ้นกับแพรวาหรือเปล่า
อ๋อครับ
เขาบอกว่าจิ้นกันนอกจอ
เอ้ย เดี๋ยว
อ๋อจริงๆคือเราเป็นเพื่อนสนิทกันครับใช่คือสนิทกันมาตั้งนานแล้ว
อืม อืม
ขนาดไหนครับสนิทกันจนคนบอกว่าเป็นแฟนกันนอกจอเลยอะไรอย่างงี้ด้วย
ใช่ โอ้คือยังไม่ถึงขั้นนั้นครับผม
เออ
คือเป็นเพื่อนสนิทกันเพราะว่าเหมือนเราเป็นคนขอนแก่นด้วยกันคือเรารู้จักกันตั้งแต่ก่อนที่จะเข้ามาในฮอร์โมน The Next Gen แล้วอะไรเงี้ยแล้วแบบพอเข้ามาเราก็แบบก็สนิทกันเพราะเรารู้จักกันมาก่อนอะไรเงี้ยฮะจนมาถึงตอนนี้เราก็แบบเหมือนเราก็ได้ทำงานด้วยกันก็สนิทกันขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยใช่
มีเพื่อนๆแซวไหมครับเกี่ยวกับความสัมพันธ์เราทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย
ก็มีแซวฮะก็แบบว่าเอ้ยดีจิ้นนอกจอเลยเหรออะไรอย่างงี้ใช่
เออ เขาลุ้นไหมครับอยากให้เป็นแฟนกันจริง
ก็มีคนถามครับแต่ว่าผมว่าคือตอนนี้เราก็แบบทั้งเรียนอยู่แล้วก็ทำงานด้วยแล้วแต่ละคนก็แบบมีงานเข้ามาเยอะมากตอนนี้อะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตดีกว่า
คนจับตามองขณะนี้การวางตัวของเราทั้งคู่จะลำบากขึ้นไหม
จริงๆผมว่าสำหรับตัวผมแล้วผมก็ทำตัวเหมือนเดิมนะฮะเพราะผมรู้สึกว่าคือเราก็สนิทกันอย่างนี้มาตั้งแต่แรกแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ๆคิดว่ามันแบบว่า
อย่างตอนนี้มีข่าวว่าเราแบบคบกันแหละเออ
โอ้ยยังไม่ขนาดนั้นครับผมใช่
สนิทสนมกันขนาดไหนครับมีการพูดคุยอย่างเงี้ยกันทุกวันไหม
ก็จริงๆคือเราสนิทคือผมก็สนิทกับทุกคนในนาดาวอะไรอย่างนี้อยู่แล้วคือเราเป็นเพื่อนกันคืออย่างเช่นเรามาจากฮอร์โมน The Next Gen นี้ใช่ไหมก็มีแบบว่า5คน6คนที่แบบว่าอยู่ด้วยกันมาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยแล้วพอได้ทำงานแล้วก็แบบมีงานร่วมกันมาเรื่อยๆแล้วก็สนิทกันมันก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วอะไรเงี้ยฮะคือจริงๆแล้วผมก็สนิทกับทุกคนครับ
กลัวคนมาบอกว่าข่าวออกมาว่าสนิทสนมกันอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นการโปรโมทสร้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยเปล่า
โปรโมทเพื่อสร้างกระแสให้ละครให้ซีรีส์เรา
ซีรีส์
อ๋อ
ไหม
ก็ดีฮะยิ่งถ้าเกิดว่าแบบว่ายิ่งสร้างกระแสทำให้แบบมีคนดูซีรีส์มากขึ้นผมก็ดีใจครับผม
แต่ผู้ใหญ่ไม่ได้ดันให้เราจิ้นกันอะไรอย่างงี้
ไม่เรากัน
อ๋อไม่ได้ขนาดนั้นครับผมใช่มันเป็นเพราะแบบความสนิทเรามากกว่าอะไรอย่างงี้ใช่
คือเราไม่ได้ตั้งใจให้เป็นข่าวเพื่อที่จะแบบช่วยโปรโมทซีรีส์ใช่ไหม
ใช่ว่าผมไม่ได้ตั้งใจครับผมคือจริงๆเราก็เป็นแบบชีวิตปกติเราก็แบบว่าเจอกันบ่อยอยู่แล้วอย่างเช่นแบบว่าพวกพี่ท็อปเบลหรือว่าเหนิงอะไรเงี้ยฮะคือเป็นกลุ่มเดียวกันใช่
อืม
พัฒนาก็ไม่มีเนาะ
อะไรนะฮะ
โอกาสในการพัฒนาไปมากกว่าเพื่อน
ก็คือตอนนี้ก็ยังไม่มีครับผมแต่ว่าก็ คือเราก็เรียนอยู่ด้วยอะไรเงี้ยพี่ช่วงนี้งานก็เยอะก็อยากให้เป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าถ้ามันจะแบบพัฒนาอะไรอย่างงี้
มาว่าเรากลัวเค้ก
อ๋อมันเป็นภาพนิ่งครับผมคือตอนนั้นเราไปกินข้าวด้วยกันแล้วแบบว่าเหมือนผมก็พูดแกล้งกันเล่นๆอะไรเงี้ยแล้วแบบมันเป็นจังหวะที่แบบว่าผมกำลังแบบคุยกันอยู่แล้วคราวนี้แบบเหมือนพี่อัดเขาก็ยื่นเค้กมาแล้วผมก็แบบทำท่าตกใจอะไรอย่างงี้คนเขาก็เลยคิดว่าผมกลัวเค้กส้มกันก็แบบไปเขียนข่าวอะไรเงี้ยฮะ
แล้วกลัวไหมความชาติจริง
โอ้ยไม่กลัวเลยครับผมจริงๆก็ทานได้ครับอืม
หลายคนหลายคนมองว่าศิลปินจะต้องกลัวอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อสร้างกระแสตัวเอง
ใช่ ใช่แล้วแบบว่าเขาก็แบบมีข่าวบอกว่าเนี่ยพอแบบว่ามีหนังออกแล้วต้องหาอะไรกลัวแปลกๆนี่คืออยากจะบอกตรงนี้เลยว่าไม่ได้กลัวนะครับเค้กส้มครับ กลัวอย่างเดียวเลยฮะกลัวผีใช่คือมันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะแปลกๆนะครับคนเราก็กลัวผีอะไร
ฝั่งโน้นใช่ไหมครับ
ใช่อ๋อไม่อะ
<laughs> พอมีข่าวมาแบบนี้คุณรอบข้างเราสงสัยมาถามไหมว่าเอ๊ะทำไมเกิดมีข่าวอะไรขึ้นมาได้อย่าง
ไม่ โอ้ยถามเยอะมากครับอย่างเช่นแบบว่าน้าที่แบบเขาส่งเค้กส้มให้ทานเขาบอกว่าอ้าวกลัวเค้กส้มเหรอเนี่ยส่งให้ไปให้แล้วทานได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย ผมก็เลยบอกว่าอ๋อไม่ได้กลัวครับทานได้อะไรอย่างงี้ครับผม
หลังจากนี้แฟนๆก็สามารถส่งเค้กส้มมาได้ปกติ
ใช่ครับส่งมาได้ปกติครับ